ขอต้อนรับกลับสู่ Auto Vibe วันนี้เรามีรถกระบะรุ่นใหม่ที่พิเศษสุดสำหรับแฟนๆ Civic และสายกระบะทุกคนนี่คือ สองพันยี่สิบห้า Honda Civic Pickup สีขาวสุดพรีเมียมที่ผสมผสานความเป็นรถซีดานเข้ากับความแข็งแกร่งของรถกระบะได้อย่างลงตัว เป็นแนวคิดใหม่ที่กำลังสร้างกระแสในประเทศไทยและต่างประเทศ มาดูกันครับว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกเรียกว่า เกมเปลี่ยน ตัวจริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Civic Pickup มาในสีขาวมุกที่ดูสะอาดทันสมัยและมีระดับด้านหน้าของรถได้แรงบันดาลใจจาก Honda Civic รุ่นซีดานมาพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าสีดำเงาตัดกับโครเมียมเพิ่มความหรูหรา ฝากระโปรงหน้ายังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ดูสปอร์ตและแข็งแกร่งด้านข้างของรถเรียบหรูพร้อมโป่งล้อดีไซน์บึกบึนและล้อแม็กสีดำด้านที่ดูสปอร์ตสุดๆด้านท้ายมีไฟท้ายเลดทรงยาวพร้อมสกรีนคำว่า Civic อย่างโดดเด่น เรื่องขุมพลัง Civic Pickup รุ่นนี้คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ VTEC Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมความประหยัดเชื้อเพลิงสูง และเกียร์ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลทั้งในเมืองและทางไกล นอกจากนี้ยังมีรุ่นต้นแบบที่ทดสอบด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดอีกด้วย บอกเป็นนัยถึงทิศทางของ Honda สู่เทคโนโลยีรักโลก เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Civic Pickup ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถซีดานหรูมากกว่ารถกระบะ คอนโซลหน้าออกแบบสวยทันสมัยมาพร้อมหน้าจอเรือนไมล์ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วและหน้าจอสัมผัสกลาง เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงคุณภาพสูงระบบ Push Start และแอร์แยกฝั่งอัตโนมัติเบาะหนังเย็บด้ายสีขาวหรูหราสอดรับกับสีตัวถัง มีพื้นที่นั่งสบายทั้งด้านหน้าและหลัง พร้อมช่องแอร์หลังพอร์ต ยู เอส บี-C และแท่นชาร์จไร้สาย ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มมาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันทำให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยในทุกเส้นทาง กระบะท้ายอาจจะเล็กกว่ารถกระบะทั่วไป แต่ Honda ออกแบบให้ใช้งานได้อย่างชาญฉลาด พร้อมไฟส่องสว่างในกระบะจุดยึดสัมภาระและปลั๊กไฟสำหรับใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเหมาะสำหรับคนเมืองนักธุรกิจหรือสายแคมปิ้งที่ต้องการรถที่ทั้งดูดีและใช้งานได้จริง สีขาวของ Civic Pickup คันนี้ยิ่งทำให้รถดูทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาจอดโชว์ในโชว์รูมหรือขับกลางแสงแดดสะท้อนเงาอย่างสวยงาม ในประเทศไทยรถรุ่นนี้น่าจะถูกใจทั้งคนรุ่นใหม่ เจ้าของธุรกิจและผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการความแปลกใหม่แต่ไม่ลดทอนความสะดวกสบาย ด้วยชื่อเสียงของ Honda เรื่องความทนทานค่าบำรุงต่ำและราคาขายต่อดี Civic Pickup รุ่นนี้จึงอาจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว จบแล้วครับสำหรับรีวิวเจาะลึก สองพันยี่สิบห้า Honda Civic Pickup สีขาวอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าคุณชอบดีไซน์ใหม่แบบนี้ไหม แล้วพบกันในคลิปหน้า Auto Vibe สำหรับรีวิวรถแนวอนาคตรถต้นแบบและรถ อี วี รุ่นใหม่ๆขอบคุณครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ผมเขียนหัวข้อ คำอธิบาย หรือแท็กสำหรับวิดีโอนี้ในภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ